ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Toyota Corolla Altis อ่า หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ก็จะมารีวิวข้างในให้ดูนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E หรือ Entry นะครับ เป็นรุ่น จะเป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ภายในก็จะมีเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีออกเป็นสีครีมนะครับ แล้วก็โทนการตกแต่งภายในก็จะเป็นสีครีมนะครับ ก็นี่เป็นภายในคร่าวๆนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานในตัวรถนะครับ ก็จะมีตัวพับกระจกนะครับ ปุ่มปรับกระจก มองข้างนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตรงถัดมาก็จะมีปุ่มล็อกกระจก ปุ่มปลดล็อกเซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้อยู่ฝั่งเดียวนะครับ วิธีปลดล็อกเซ็นทรัลล็อกนะครับ ของแต่ละบานก็เลื่อนตรงนี้เอานะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะไม่มีตัวร่องอะไรมาให้ เวลาเราจะเปิดเนี่ยเราใช้มือจับตรงนี้เอานะครับ มีช่องวางขวดน้ำประมาณขวดเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากมาให้ใส่ของได้นิดหน่อยครึ่งนึง แล้วก็ฝั่งนี้หมดแล้วครับ ตรงนี้เป็นเป็นช่องเก็บเหรียญเก็บอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เป็นที่ดึงเปิดฝากระโปรง ส่วนนี่นะครับ ด้านล่างนี้ก็มาตรฐานทั่วไปเปิดฝาถังน้ำมันเปิดกระโปรงท้ายนะครับ นี่เป็นช่องกุญแจนะครับ รุ่นนี้ไม่มี push start นะครับ มีพรายน้ำมาให้ตอนกลางคืนนะครับ คือเป็นเป็นไฟเลยครับ คือ อย่างรุ่นเก่ารู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ เวลาเราเสียบกุญแจเราต้องค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเวลากลางคืนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับไฟนะครับ นี่ก็จะมีไฟใหญ่ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ปิดปุ่มปิดไฟนะครับ ไม่มีตัดหมอกหรือว่า daytime running light นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขอเขาเรียกว่าไฟ pass ไฟสูงนะครับ ถัดมาก็ที่ปรับปุ่มปุ่มปรับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็ตามสเต็ปทั่วไปนะครับ แรงเบาอะไร หน่วงเวลาอะไรเงี้ยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ สามารถปรับใช้งานได้ด้านเดียวนะครับ เป็นการปรับใช้งานของเครื่องเสียงอย่างเดียวนะครับ โหมดโฮหมายถึงอะไร กรณีที่เราต้องการจะเปิดเครื่องเสียงนะครับ เราสามารถทำได้จากพวงมาลัยนี้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น นี่นะครับ เราก็กดโฮได้นะครับ ถ้าต้องการจะปิด หรืออะไรยังไง หรือว่าเราต้องการจะเปลี่ยนไปเป็นโหมดวิทยุนะครับ เราก็กดโหมดสลับไปเรื่อยนะครับ วิทยุ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเป็น ยู เอส บี iPod หรือจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น volume นะครับ บวกลบ ตัวนี้เป็นการเลื่อนสถานีวิทยุหรือเลื่อนเพลงนะครับ หรือเลื่อนโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงแบบไม่มีจอนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแนวตั้งสักนิดนึง ซึ่งผมว่ามันมันมองเขาเรียกว่าอะไร มองฟอนต์ตัวหนังสือของวิทยุเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าก็ใช้งานง่ายมีปัญหาอะไร ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ใกล้มือมาก แล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบแมนนวลนะครับ ปรับอุณหภูมิไม่มีปุ่มปิด เอ ซี นะครับ เวลาจะปิด เอ ซี คุณต้องบิดมาให้มันปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบไล่ฝ้าหลังนะครับ แล้วก็ปรับพัดลมความแรงของพัดลมแอร์นะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นปรับตำแหน่งการพ่นนะครับ ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ พ่นหน้าพ่นขาไล่ฝ้า ส่วนตรงนี้คืออะไรเป็นระบบหมุนเวียนอากาศนะครับ ถ้าเรากดไว้เนี่ยอากาศจะหมุนเวียนแต่ในรถอย่างเดียว แต่ถ้าเรากดปิดเนี่ยอากาศจากภายนอกจะถูกดึงเข้ามาด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแป้นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็มาตรฐานทั่วไปมี P มี N R D นะครับ เพิ่มโหมดแมนนวลคือบวกลบมาให้ด้วยนะครับ กรณีอาจจะใช้กรณีที่เราขึ้นลงทางชันนะครับ เราก็ใช้โหมดบวกลบในการใช้ Engine Brake ได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูสำหรับชิปล็อกกุญแจนะครับ กรณีที่เราจอดรถแล้วต้องการปลดเกียร์ว่างนะครับ ก็เอากุญแจทิ่มเข้าไปหรืออะไรก็ได้ทิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มีมาให้ช่องเดียวนะครับ พอดีผมเสียบตัวแยกมาไว้นะครับ มีช่องเดียวเนาะ ถัดมานาฬิกานะครับ ตรงกลาง คือชัดเจนมากครับ สว่างเห็นทั้งคันเลยนะครับ มองจากด้านหลังก็เห็นชัด ชอบมาก บางคนอาจจะว่ามันโบราณ แต่ผมว่ามันมองจากมุมไหนมันก็ชัดนะครับ ส่วนวิธีปรับตั้งก็ปรับตั้งกดปุ่มนี้ได้เลยครับ ช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์เวลาจะให้มันปิดนะครับ เราก็กดไปทางขวาเอ่อขวาสุดเนี่ยครับ มันก็จะปิดอากาศก็จะไม่ออกมานะครับ นี่ก็คือด้านหน้าอย่างคร่าวๆ ด้านบนมีเป็นไฟนะครับ สีส้มนวลๆไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ อันนี้เป็นแผ่นบังแดดมีกระจกมาให้นะครับ แต่ไม่มีไฟให้นะครับ มือจับนะครับ มีอยู่สามที่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นไฟตรงกลางนะครับ ก็ทั่วไปเวลาเปิดประตูมันก็จะติดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนกันครับบังบังแดดเหมือนกัน แล้วก็จะมีกระจกมาให้เหมือนกัน ไม่มีไฟเหมือนกันนะครับ กระจกพอดีผมเปลี่ยนเป็นกระจกแบบที่เขาเรียกว่ามีชุดกล้องถอยหลังในตัวนะครับ ของติดรถก็เป็นกระจกธรรมดา ปรับสะท้อนแสงแบบแมนนวลนะครับ ตัวเบาะเข็มขัดนิรภัยปรับระดับได้นะครับ ด้านหลังก็เบาะพับไม่ได้ไม่มีที่วางแขนนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมีอ่า เป็นมีร่องมาให้นะครับสำหรับ ที่วางแขนด้านหลังของผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็มี ที่วางขวดน้ำนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ ที่วางขวดน้ำก็ไซส์ประมาณเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าที่ใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆมีฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งคนขับไม่มีนะครับ ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม เบาะนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เฉพาะฝั่งคนคนขับนะครับ ปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอียงนะครับ นี่เป็นที่วางแก้วนะครับ ส่วนคอนโซลกลางนี่มีสองชั้นนะครับ มีลึกกระตื้นนะครับ ตรงนี้มีช่องเล็กๆมาให้ไม่รู้ใส่อะไรได้ ครับผม เบาะไปแล้วเนาะ เบาะ อ๋อ มีที่ยึด ไอโซฟิก ด้วยนะครับ มาตรฐานทั่วไป แล้วก็ตรงนี้เป็น ช่องเก็บเอกสารทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เป็น ผมว่า Toyota ให้ออปชั่นภายในมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ หมายถึงว่า อรรถประโยชน์ต่างๆ มันเป็นเบสิกมากเลย แต่ว่าเขาอาจจะไปลงกับด้านอื่น เช่น วิศวกรรมตัวรถหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถือว่าผมประทับใจนะครับ มันก็เพียงพอ แต่สำหรับใครที่ชอบ ภายในที่มีลูกเล่นเยอะเนี่ย หันไปดู Honda City ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ ถ้า ถึงถึงจะเทียบกันต่างเขาเรียกว่าอะไรอะต่าง segment กันแต่ว่า City ถือว่า ออปชันข้างในเนี่ยให้มาเยอะมากนะครับ ก็คงจะหมดแล้วเนาะสำหรับ พื้นฐาน ออปชันข้างในนะครับ ก็อยากดูรีวิวส่วนไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ